ท่านผู้ชมรายการศึกดาวรุ่งทีวีสีเทางช่องเจ็สีซึ่งเราถ่ายทอดสดให้ชมกันทั่วประเทศทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้และคู่ต่อไปนี้เป็นการชกของคู่ที่สคู่เอกของรายการระหว่างบัวขาวปอประมุกน้ำหนัก125ปอนเป็นฝ่ายแดงแชมป์สามตำแหน่งนักชกยอดเยี่ยมของประเทศจะพบกับแชมป์สภามวยไทยโลกชินดราชวชรินนัสนมวยช่องเจ็สีในเร็วนี้ ปรดติดตามพร้อมกันด้วยคู่มวยสุดมันสุดโหดเต็มรายการออยกที่หนึ่งครับคู่เอกอาทิตย์นี้ผนสีผิวเข้มกางเกงแดงมวยสุรินครับโบาขาวปอประมุกสิทธิ์งะังนันแก้ครับนันแก้บางคล้าโน่นนะครับน้ำเงินนั้นลูกน้องจ่าตุ้ครับ คนทรงพลปอพงสว่างมหาการปอพงสว่างครับมวยมหาสารคามคนกางเกงสีน้ำเงินนะครับน้ำหนักที่ต่อยกัน125ปอนด์ปครับดูนี้ถือว่าเป็นมวยที่จัดถูกคู่ครับหัวขาวปอประมุกนั้นช่วงหลังครับ หลังจากที่ฟอร์มนั้นขึ้นมาเหลือเกินครับไปเจอกระดูกเจอมวยแกร่งแกร่งมวยแข็งแข็งครับอย่างเครเอกส่วนพักดีครับสมขาวีพีพียิมสัดดุดครับไปมีลดเกรดนิดครับมาเจอกับมหาการปอพงสว่างหรือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่ครับและมหาการปอพงสว่างนั้นเคยชนะราชประชาไทยรุ่งเรืองครับ ่วงนั้นกาลังฮิตกาลังฮอตครับชนะติดๆกันหลายไฟครับเจอกับปหาหกาเรียบร้อยครับวันนี้เรามาดูครับมหากาปอพงสว่างชื่อชั้นประสบการณ์นั้นเหลือหลายครับเป็นห่วยของจ่าตุหมดจากยุคเด็ดดวงปอพงสว่างดอกไม้ป่าปอพงสว่างและดอกไม้ไฟต่อสินชัยครับมาถึงยุคนี้ครับเป็นคนนี้ครับปหาหกาปอพงสว่าง สุก c เพชรนครทองป้าววิวครับมวยที่โดนศอกแตกนะครับโดนศอกของคุณศึกแตกด้วยหนึ่งแเข็มครับแล้วก็แพ้แพ้นอกแบบหมดทางสู้นะยกที่2องนะครับาากรรมการจับเลยครับเพราะว่าไม่ไหวครับห้นปล่อยก็โอ้โหเจอของหนักๆน,นี่นี่คือคู่เอกครับ125 อีสานโดยกันทั้งคู่ครับแดงสุรินทร์น้ำเงินมหาสาร,รคามซ้ายมัน่นรูปร่างดีมากนะครับบัวขาวจเจอกับมหาการครับถึงตรงนี้ถึงตอนนี้ครับอาวุธเด็ดของทั้งคู่นั้นยังไม่ออกครับเพราะว่าอาวุธเด็ดนั้นอยู่ที่เข่าครับมหาการนั้นเข่าในครับตีได้เหน็บรุนแรงครับเจ็บปวด บัวขาวนั้นประเภทเขาเด้งครับจับนายเข้านายแลแมแหดเด้งตีเลื้อยหลายครับหมดยกแต่รูปพี่พัในายครับโชว์พิเศษวันนี้ที่วิล่าคาเฟ่ก็ไวพ้พดเพชรสุพรรณนะครับ26นันสมมาราชสีมาประกากราวันจันเพนยิบเก็ยริรินทรานิยากรครับขอบคุณจ้พา,าพระซาดดาวพนองที่นั่นนักร้องสาวสวยโชว์สั่งตรงจากต่างประเทศครับกลับเรามาชมยกที่สองครับ แฟนมวยที่จะไปชมมวยที่ค่ายลูกท่อเสือครับอยู่ที่จังหวัดกระบี่ครับมาดูครับยกที่สองมาโดนเข้าไปเลยครับเตะเข้ากลามครับหมาการโดนหลังเท้าของตัวขาวเข้าไปเอาแล้วครับเกือบไปแล้วครับยกสองต้นยกมาสักครู่นี้ลุงน้องจาตุ้งเกือบเกือบเรียกว่าเกือบหลับก็ครับดีว่าโดนไม่เต็มนะครับโดนขวาเข้ากลางท้ายครับ นี่ครับดูพลาดไม่ได้ครับมวยคุณนี้ถือว่าต่างคนต่างแจ้งเกิดครับจบมานันทชนะบัวขาวชนะไปนี่ก็ชื่อดีครับชนะหากราหาการาชนะนี่ก็ชื่อดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าเตรียมครับเตรียมจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงดำดัดคอมครับบัวขาวกอประมุข เบียดครับเ <c oughs> จอซ้ายครับมาวบขวามือกับคืนตึ๊แน่เนี่ครับเริ่มสนุกแล้วครับแน่บัวขาวนี่มาเป็นชุดเลยนลครับหนึ่งสองสามเผอ,อิมมีสี่ตามมาด้วยเจอ,อซ้ายอัดเข้าไปครับแถวขอบกางเกงเอาครับสลับมาขวาแล้วสิทธิ์เลียกว่าลูกน้องกำลันแก้เจอกับลูกน้อง จาตุ๊แม่วันนี้จ่าเจอกำนันครับลูกพีีของทั้งคู่มันแกก็คือกำนันประมุกโรจนตันนะครับว่ากันว่ามวยผู้นี้นี่เป็นครั้งแรกของเขานะครับที่มาต่อยที่เข้าจดสีครับของทั้งคู่ก็ถือว่ายุคนี้สมัยนี้ครับเราอยากดูอะไรอยากเห็นอะไรก็มกักจะมีโอกาสได้ดูได้ชมครับแข็ขวากขาการขอยอีกแล้วครับ เตะมานี่ไม่คาดหมายครับแอนตาซินเตรียมครับเตรียมแจกครับหลังจากที่แจกแรมโบ้ไปวันนี้1 0 0 0 0มบาทครับตอนนี้เตรียมแล้วครับบัวขาวปอประมุกแม่เตะขวาน้นหน้ากลัวครับแล้วเตะแน่นๆตรงๆครับครับเกี่ยวแทงซ้ายก่อนอาทิตย์ที่แล้วเราก็เห็นแล้วนะครับลูกหัวก้านคอของแรมโบ้ตอโกลบลึกนะครับ เล็กพิกหนูแม่คู้นี้สู้กันยาวๆแล้ว,ลวนะครับป้าโอ้ยแม่จะเอาข้างบนอีกแน่แม่หลายทีแล้วนะครับหาการโดนเข้าไปสามแล้วครับไม่เข้าครับเอาแล้วครับยกหน้าสนุกแล้วก็พูดถึงคู่มวยของคู่มวยฝันที่เป็นจริงครับ วัชราชายแก้ส,ส,สมริตแชมป์สามตำแหน่งนักชกยอดเยี่ยมของกะกะทครับจะเจอกับแชมป์สภามวยไทยโลกชินราชชวัชรินที่สนามมวยช่องเจ็ดสีครับเร็วๆนี้ก็เลยฝากประกาศมาให้แฟนๆได้ทราบกันครับเรียมตัวเตรียมใจครับชมภาพความมันความสุดยกที่3ครับซึ่งเราคาดว่ายกนี้สนุกครับดูว่าสนุกหรือไม่สนุกครับ เริ่มมาแล้วครับลูกเข่าเด้งของบัวขาปลอกประมุกรับแม่มวยกุนี้นั้นอาวุธหลักอุเด็นนั้นคือเข่าครับแต่ว่ายางอื่นคระตูกครับจบได้กลมกลืนครับไม่ใช่มีแต่เขายางเดียวครับนี่คือมวยไทยยุคนี้ครับดูแบบแม่หักศอกขวาโดนกับมหาการมหาการน้ำเงินค่อนข้างหลวมนิดนึงครับพูดถึงความรัดกุมบัวขารัดกุมนะครับ ระดบการป้องกันตัวการชิ้งจังหวะออกอาวุธในนาทีนี้ถือว่าทําได้ดีเอาครับประกบไทยแล้วกระชากมาตีครับดักแทงเอาแล้วครับเดินชนแล้วหาการจาตู้สาเดินแล้วครับจาตู้สาม คับลูกน้องกาแมาโดนนะครับโดนต่อโดนครับเจอเจอเจอครับเจ็บต่อเจ็บแทงซ้ายด้านครับเจอตอกดูจังหวะนี้ครับแทงขวาคืนเป็นไปตามคาดครับเป็นไปตามคาดจริงๆครับนี่เป็นมวยที่เจอกันครั้งแรกที่นี่ครับเราไม่เคยมีโอกาสได้ดูได้ชมครับปีนี้ได้เห็นได้ดูแล้วครับ คูนี้ชกกันที่น้ำหนักร้อยยี่สิบห้ากรัมครับันนีครับตู้กับห้าเดินเจอเข่าขวาครับยกถึงเลยครับลอยเข่าซ้ายเจอศอกขวาแลกต่อกันครับห้ามาครับศอกซ้ายแถมตอกขวาคืนแทนเข่าตาตะขวาโอ้ยไม่ต้องยุดหายใจครับเรีครับคือทึกดาวรุ่งทีวีสีเจ็ดตอนรับปี2001ัครับใา่ในระดับแห่งตีแย่งมีครับ่ชนผูแฟนมวยครับ ไหมครับมวยอย่างนี้ครับนี่คือรายการมวยไทยเกตสีปีที่31แฟนมวยคนไหนไม่ชอบไม่ใช่คอมวยที่แท้จริงครับมาดูครับจอเตยแทงซ้ายครับดันแท่ขวาอื่นรวบแทงซ้ายครับซ้ายอีกทีครับเจอข้าซ้ายขวาอีกทีครับโอ้ยไม่ต้องสนใจแล้วครับอย่างอื่นพูดมาอย่างไรผมไปอย่างนั้นครับมาเลยครับแทงมา สอกลูกนี้ยางกันฟันของมหาการนั้นกระเด็นหลุดออกจากปากไปเลยครับนี่ครับมีเสียงปรบมือแน่นอนครับโวยอย่างนัากับสอกครับเสียวไส้ไหมครับลูกแทงครับแทงกันเข้าไปครับแล้วก็สับสอกอยางกันฟันกระเด็นหลุดออกจากปากไปเลยครับสอกขวาของบัวขาวที่สับมหาการปอพงสว่าง ขอบคุณรุ่งเรืองทัวร์ครับอยู่ใกล้สี่แยกบางกุ่มลมตรุดกินปีนี้ครับท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับรุ่งเรืองทัวร์280 0 7 3 6ูถึง9าขอบคุณยาดมท่านเจ้าคุณครับน้ำมันมวยยาปราสาบอลแลดหนังสือพิมพ์สยามรัฐยาขมยาเขียวตราใบห่อแก้ร้อนในแป้งเย็นโยโกะสบู่หอมโยโกะยกที่4ครับเอาละครับยังเหนียวดีอยู่ครับยังไม่อนตาซินครับอ,อ้อ่แม,ม่ลูกน้องจ่าตุ โดนหลายชุดแล้วยังไม่แตกใครจะไปครับใครจะอยู่ใครจะอยู่ครับแลกกันดับได้เสียไม่เป็นไรครับผู้ดูเดือนแทงปีนนะั้นเราพิจนารณาก็แต่อาทิตย์แรกของเดือนนี้ครับดูครับอาวุธนั้นออกตลอดเวลาครับจังหวะนี่เหลี่ยมนี้ครับมาการปอพงสวา่าง เขาเกมครับอ่าครับแทงซลาแจีเจอศอกขวาเข้าไปครับสองดอกครูครับแต่แทงเข่าตายของมหาการครับอ้าวเรื่อยๆครับเตะขวาต่ามยุ่งครับมหาการนี่เหนียวจริงๆนะครับไม่แตกครับโดนศอกโดนสับไม่รู้กี่ทียังไม่แตกอยากดูสังบี้นายนะครับทำให้กระชากเราตีหนักๆให้กระชากเราตีหนักๆครับ เอาแล้วครับหัวขาวลูกน้องกำนันโดนลูกน้องจะจับมากระู้่แล้วครับโอ้ยยุกไม่ยุกครับหัวขาวโอ้ยยุกสองเม็ดดีเห็นหน้าเห็นหลังเลยครับเห็นหน้าเห็นหลังไปแล้วสามแล้วโดนสามแล้วครับหายใจไม่ทันแถวหรือยังครับหัวขาวแถวลงมายุ่งนะครับแถวและยุ่งเลยครับ ถึงแม้ว่าจะพีเด,ดจะอยู่ที่ศอกแต่ว่าในานี่ดูมหาการกำลังจะกินในครับลูกเข่าของมหาการนั้นครับแต่ละลูกแต่ละดอกดูครับแน่นหนักเน่นครับแมเข้าวรวบในอย่างนน้ครับมหาการนั้นชอบเลยครับแต่ว่าบวขาวดูครับแม่กระต,ตุกตาและแพ่ขวาตาครับบวขาวครับ โดนวี่ในหนักๆทำท่าทำท่าเป็นเรือเยี่ยมจุนไปแล้วครับช่าลงไปช่าลงไปรือไหม่ก็เกือบจะเป็นเรือดูทรายแล้วครับช่าลงช่าลงโดนอีกต้องตีโต้ครับต้องตีโต้อ้าวยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วครับัว,บวขาวลูกเท่าคนแกโดนโดนพี่ โอ้ยโดน4-5ดอกหนักๆแ้วหน้าท้องต้องเต้นแล้วครับต้องเต้นแล้วยกที่บโบขาวกอรประมุกโดนขีบแล้วจิ้มแถวแผวหน้าท้องครับแทงหนัก,นกๆเข้าไปหลายเม็ดหลายดอกทําท่าจะอืดแล้วครับแปดมวยชาวต่างประเทศนั่งใกล้ๆกับดาราคาบาเรโชรครับขอบคุณจักรยานตราจัและเเคนิโ,นโอจิกาบามนิเทเวอร์เครื่องดื่มเกลือแร่ ซอสอาหารไทยเฮาส์ลาดพร้าว58าทับหนึ่งตรงข้ามตลาดโชคไทย4จอดรถสะดวกอาหารดีบริการเป็นกันเองบรรยากาศสบายๆครับ9ก3า6 4 4เครื่องดื่มเกลือแ 100, ด่ร้อยจังดี่นีดซองดื่มก็ความสดชื่นยาดมสเปกเครื่อง,งติดตั้าแข็งนิวตรอนครับอาชีพใหม่กําไรงามครับต้องการจะได้คู่มือการส่งเสริมการขายขอได้ฟรีครับที่9ก8า2 0 0ยกสุดท้ายครับสอบยังทักกาดอยู่นะครับสำหรับบวัวขาวแต่ว่า มหาการก็สุกเหนียวครับไม่แตกครับแล้วแค่ในการมาสู้ในคมัต่อครับมวยไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นแม้แต่ว่าลูกเลี่ยมครับเลี่ยมเข่าของมหาการนั้นไม่ธรรมดาแมแต่ว่าตอนนี้ปัวขาวครับหันมากระตุกแล้วใช้เลี่ยมแล้วครับดูครับยกที่สี่นั้นไปรับมากเกินไปครับเลยเจอเข่าก็ไปหลายดอกหลายชุด ทำท่าจะอ่อนทำท่าจะก่อ,ปอแปงครับแต่ว่ายกนี้ครับได้น้ำม,มาใหม่เริ่มครับเริ่มมีกำลังแม่หมาการนั้นก็หายใจทางปากแล้วครับดูครับว่าใครจะหมดกว่ากันกับไอ้คูณนี้แหลูกกีบครับเดี๋ยวเป็นลูกหลักครับของคนที่คิดว่าตัวเองน่าจะได้เปรียบดูให้ดีแล้วดูบับขาวนั้นหนากว่าใหญ่กว่าครับแต่ว่าแม่เขาเสียสีมากยกประกบ หนักหนักี่นยหนักหนักอย่างที่เห็นแล้วครับกล้างยกสี่ต่อเนื่องไปถึงปลายยกสี่มันมาไล่สาวหมัดแล้วครับสลับกับศอกก็ให้อยแค่นั้นครับแล้วก็ที่เอาไว้แล้วก็เน็บเข้าไปเน็บเข้าไปลุง,งน้องจ่าตครับมาหาการมวยมวยจากสารคามครับมวยเชียงยืนนะครับ ลูกนี้เับแก้ไม่ตกกับตัวขาปอประมุกลูกรวบในแล้วเด้งแล้วตีครับตัวขาวนมวยสำรงผ้าพรบสุริน่วันนี้น้ำยออเอาน้ำบ่งครับหวยเข่าทั้งคู่ครับแต่ว่าช่วงเวลาเป้าหมายใกล้กว่าสั้นกว่าครับตีตรงๆครับปรกาการปอพงสว่าง บัวาขาวนั้นต้องรอจังหวะโก่งแทงวันนี้ทําไม่ได้ครับดูครับลอยน้อยนั้นรู้ทันแล้วครับน้าเงินมหาการนันโดนหวดกลามตั้งหลายครั้งนะครับแต่ว่าเหนียวครับตนตนกันโดนเตะเข้ากลามเนี่ยครับกรามซ้ายเกือบจะโดนก้านพอก็เกือบโดนครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นนักตืตอครับกโ็โคมไนไม่ยอมเสียครับ พี่อัดเข้าไปอัดเข้าไปหมดเลยครับโบขาวอาลนะครับสามนะสุดมันสี่ก็ใส่กันสุดๆไปเลยครับทมการแสวงครับกำลังเก็บใบให้คะแนนเพื่อส่งให้ประธานเทคนิคครับก่อนน้ำเงินครับ มหาการปอพงสว่างครับลูกน้องจ่าตุ๊กชนะลูกน้องกำนันครับรับรางวัลครับรับรางวัลธรรมเนียมของค่ายปอ